สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะพี่นุ่น
วันนี้เราอยู่ที่โรงเรียนบ้านเนินสุวรรณค่ะสายฝน
โอ้
คือเล่าก่อนนะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะทางเราอ่ะเป็นจิตอาสาออนไลน์ เราทำรายการ
อ่า
HHO ออนไลน์มา สอง ปีแล้วนะคะแล้วเราก็จะได้ยินคุ้นหูมากเลยกับชื่อโรงเรียนนี้ที่ชื่อว่าโรงเรียนบ้านเนินสุวรรณ
ใช่สองปีค่ะ โรงเรียนบ้านเนินสุวรรณอยากรู้เหมือนกันว่าเอ๊ะโรงเรียนนี้เป็นยังไงนะทำไมแบบถึงเก่งจังเลยในการที่แบบเข้าร่วมโครงการในส่วนของ
ใช่
Happy Land Happy Hour ออนไลน์ซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่ที่สถานที่จริงแล้วค่ะพี่นุ่นโอ้โห
ใช่ ใช่ค่ะ
จะบอกว่าเราเห็นพัฒนาการเขาตั้งแต่แบบครั้งแรกเนาะที่แบบเขาเข้าร่วมโครงการกับเราใช่ไหม
อืม
แล้วจนแบบปีล่าสุดเนี่ยแหละที่เขาได้รางวัลกันแบบเยอะมากเงี้ยก็เลยอยากรู้ว่าเขามีเทคนิคอะไรนะที่แบบทำให้แบบเด็กๆเนี่ยประสบความสำเร็จ
ใช่ เด็กๆเราเนี้ยเขาอยู่กันประมาณเท่าไหร่นะร้อยสามสิบกว่าคน
ใช่
แล้วเขาอ่ะมีการแบ่งการทำกิจกรรมกันยังไง วิธีการเขาทำยังไงนะเขาถึงได้โล่รางวัลจากเราตั้งสองถ้วย แล้วก็โครงการเนี้ยไปส่งผลกับเขายังไงบ้างนะคะ
อืม
เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูกัน
อยากรู้เลยเหมือนกันว่าในโรงเรียนนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปเดินชมโรงเรียนกันก่อนนะคะ เป็นผลผลิตนะคะโอ้เรียบร้อยมากเลยนะคะ
นะคะวันนี้
ค่ะนักเรียนมาเข้าแถวค่ะ เขาเก็บมืออย่างนี้ด้วยนะ เรียบร้อยมากเลย
อื ม
นี่ พร้อมเป็นลีดในอนาคต
อันนี้ให้ดูปริมาณนักเรียนที่จะร่วมกิจกรรมกับเราในวันนี้นะคะ
โอ
อ่าคิดว่าวันนี้เอาอยู่ไหมคะไหวไหมคะ
้ ก็คิดว่าน่าจะไหวนะคะจากความสามารถ
แน่นอน
จะ
มั้ง <laughs> ทำได้ค่ะ ตื่นเต้นมากครั้งแรก
มาก
ภารกิจแบบกระทันกระทันหันเวอร์
คือสนุกนะ แล้วก็น้องๆให้ความร่วมมือดี
ใช่ น้องๆความร่วมมือดีมากน่ารักมากค่ะ
แต่มือสั่นอย่างนี้นะ ตึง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 
ครูครูอาสามือใหม่
วาดภาพแล้วก็ให้น้องๆถ่าย
อะไรให้น้องๆทาย แล้วน้องก็เก่งมากนะแล้วก็ความน่ารักก็คือเขาจะช่วยเพื่อนเขาจะแบบขอตอบแทนช่วยเพื่อนได้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยอะไรสุดสุดสุดตื่นเต้นมากเราก็เลยบอกน้องว่าเดี๋ยวตอนเย็นเจอกันนะอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อน ใช่
เย้ ถึงแล้วนะคะ
ตอนนี้
ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดสดเทศบาลนะคะตำบลป่าแดงค่ะ
เราจะต้องเติมพลังกันก่อนที่เราจะไปทำครูอาสาของเราช่วงเย็นมีภารกิจที่จะต้องไปซื้อวัตถุดิบที่เราจะไปทำอาหารกันนะคะ
อ่า แต่ก่อนอื่นค่ะ ของงบหน่อยค่ะ
ได้เอาไป
โอ้ เยอะมากขอบคุณมาก
ว้าวโอเค
เยอะ
ใช้ให้หมดนะ
ได
ไม่น่าจะเหลือค่ะ
้
<laughs> วันนี้โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ
แบบว่า
ไปกันเลย ได้แล้ว
เสร็จแล้ว
เราได้ของมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันนะคะเดี๋ยวไปที่ไหนนะ
เดี๋ยวเราไปทำ เราจะไปน้ำตกชาติตระการนะคะ
แล้วไปเจอกันนะคะ
ไปเจอกันค่ะ
เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกชาติตระการแล้วค่ะ
เย้ พลาดไม่ได้นะถ้าใครต้องการชมธรรมชาตินะคะอยากดูน้ำตกอยากได้แบบ feeling เหมือนการแคมปิ้งเนี่ยก็แนะนำมาที่นี่เลยค่ะเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวค่ะของจังหวัดพิษณุโลกเลย
ใช่ เราจะพาทุกคนนะคะแอบไปดูว่าน้ำตกที่เนี่ยมีทั้งหมดกี่ชั้นแต่เราอาจจะไม่ได้ไปครบทุกชั้นนะคะเพราะว่าเรามีภารกิจกับเด็กๆตอนเย็นที่เราจะต้องไปเป็นครูอาสา
กี่ชั้น ตื่นเต้นแล้วแหละแล้วก็พร้อมมากเพ่ราะว่าเตรียมของมาแล้วแพ็คของมาแล้วด้วยถ้าอย่างนั้นนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
ใช เยอะแยะเลย
<laughs> เดี๋ยวเราไปกันเลยเนาะไปกันเลย
ไปค่ะ
ทุกคนเรามาถึงแล้วชั้นแรกค่ะตรงนี้ ดีมากชอบมาก
เด็กๆ เดี๋ยวเราต้องขึ้น ขึ้นไปหนึ่งชั้นนะคะ ขึ้นไปชั้นต่อไปเป็นชั้นที่สอง อันนี้เป็นชั้นที่หนึ่งชื่อชั้นว่าชั้นอะไร
ชั้นมาริวัน
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปชั้นที่สองชื่อชั้น
กันนิกา
โอเค เราจะไปขึ้นให้ดูแค่สักชั้นหนึ่งพอนะ เพราะว่าเวลาเรามีจำกัด แต่ว่าอยากให้พาเพื่อนๆไปชมความสวยงามของน้ำตกชาติการอันนี้แค่ชั้นแรกสวยไหม
มาก
สวยมาก
โอเค อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเรารีบไปเพราะว่าระยะทางสามร้อยห้าสิบเมตร พี่เขาบอกว่าก็ลำบากอยู่ พร้อมยัง พร้อมยัง
พร้อมค่ะ
อ่ะไปเลย
ไปกัน
ไปเลย
นี่เราเดินกันมากี่ปีแล้วคะสายฝนไปนู่น
น่าจะประมาณหกแปดแสนค่ะ
เหนื่อยกัน เออ
อีกนิดนึงเราก็เข้าไปที่น้ำตกชั้นที่สองก็คือชั้นของกานิกานะคะเดี๋ยวเราไปดูน้ำตกชั้นที่สองกันดีกว่าว่าจะสวยขนาดไหนไปเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ไปกันเลย หุยฟินมาก
ตอนนี้คือ
สวยมาก
เป็น feel ที่รู้สึกว่าคุ้มค่ามากค่ะที่เราเดินมาถึงจุดที่สองแล้ว
ใช
แต่น้ำตกอยู่ข้างล่างนะคะแต่ตอนนี้คือวิวแบบ
่
วิวสวยมากจริงๆค่ะ
คุ้ม ที่น้ำตกท่าตะการชั้นที่หนึ่ง
ชั้นที่หนึ่งนะคะก็คือชื่อมาริวันที่เราเห็นครั้งแรกชั้นที่สองก็คือจุดนี้ชื่อกานิกานะคะส่วนชั้นที่สามการะเกดค่ะ
ใช่ อ่า
ชั้นที่สี่ยี่สุนเทศนะคะชั้นที่ห้าเกตเมือง
ว้าว
ชั้นที่หกเรืองยศค่ะและชั้นที่เจ็ดคือรจนา
เดี๋ยวถ้าพี่ๆคนไหนนะคะหรือว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะแบบพิสูจน์เจ็ดชั้นก็สามารถมาได้ที่น้ำตกชาติตระการได้เลยค่ะติดต่อกับพี่เจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะพี่ๆเจ้าหน้าที่น่ารักมาก ขออนุญาตนะคะแน่นอนว่าเราจะต้องเติมพลังกันให้แบบเต็มที่นะคะแล้วเราเนี่ยก็จะไปกันในช่วงภารกิจตอนเย็นกันนะคะเพราะเราต้องใช้ energy กันเยอะเนาะตอนนี้เรามีใน part ของหมูกระทะนะคะและสุกี้โอ้โหขอบคุณทีมงานนะคะไปพัก เติมพลังก่อนนะคะ
ขอสรุปสองภารกิจที่พาเรามาถึงนี่ในวันนี้ ภารกิจแรกนะคะก็คือให้น้องๆสองคนนะตามหาโล่ Happy Land Happy Hour ปี สองพันยี่สิบสอง ที่โรงเรียนบ้านเนินสุวรรณเนี่ยเขาได้รางวัลทั้งสองโล่นี้เลย อีกกิจกรรมหนึ่งก็คือแบบที่น้องได้บอกไปแล้วก็คือเป็นครูอาสา นั่นเอง
มันต้องสนุกแน่เลย
ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ Let's go พอไปด้วยกันเดี๋ยวกรรมการค่ะ เย
เย้
้
ตอนนี้เราก็
กลับมาที่โรงเรียนบ้านเนินสุวรรณอีกครั้งแล้วค่ะพี่นุ่น
ใช่ค่ะพี่ฝนซึ่งก่อนหน้านี้เราสองคนนะคะได้ไปรับพลังธรรมชาติมานะคะ
เรียบร้อยสุดๆแล้วก็ไปเติมเติมแรงด้วยเนาะกินหมูกระทะนู่นนี่นั่นใดๆนะคะ
ไปฮิวใจ ใช่ค่ะขอเท้าความไปนิดนึงเราสองคนนะคะเราเป็นจิตอาสาออนไลน์เนาะเราจะเห็นพัฒนาการของเด็กๆจากโรงเรียนบ้านเนินสุวรรณนะคะตั้งแต่น้องเข้ามาทำกิจกรรมจนปีล่าสุดคือปีที่ผ่านมานะคะเขาได้รับรางวัลนะคะชนะเลิศเนาะทั้งระดับประถม
ใช่ จ้ะ
และก็ระดับมัธยมนะคะเราอยากจะพบคุณครูแกนนำนะคะที่นำพาเด็กๆเข้ามาในโครงการโรงเรียนรักษาศีลห้า อยากรู้ว่าท่านทำยังไงนะคะทำให้เด็กๆเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาในโครงการแล้วก็ได้รางวัลในครั้งนี้ด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กับคุณครูแล้วนะคะเราขอเรียนเชิญนะคะ
จ้า
คุณครูกาญจนาจารีนะคะ หรือว่าคุณครูเบียร์ของเรานั่นเองสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตรงนี้
สวัสดีค่ะ คุณครูคะ คุณครูมีเทคนิคอะไรในการที่จะ train น้องๆนะคะ หรือว่าการวางแผนยังไงในเรื่องของการทำกิจกรรมกับทางของ Happy Land Happy Hour เราด้วยค่ะ
ที่โรงเรียนนะคะเราเราเริ่มจากคัดเลือกเด็กที่เขาสนใจ พอเด็กเขาเริ่มต้นจากความสนใจอ่ะเขาจะมีความอยากทำกระตือรือร้นที่จะทำเด็กเขาก็เลยทุ่มเทเต็มที่ให้กับกิจกรรมทุกอย่างร่วมมือทุกอย่างเลยค่ะผลลัพธ์มันก็เลยออกมาโอเค
อืม ทีนี้อยากจะเห็นแบบในส่วนของตัวโล่รางวัล เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าเอ่อเราเนี่ยทำรายการออนไลน์มาเรายังไม่ได้เห็นโล่รางวัลเลย
ได้
ใช่เราเห็นแค่ภาพเนาะแล้วเราก็อยากมาเห็นสัมผัสแบบโล่ของจริงว่าเอ๊ะยังไงบ้างเงี้ยคุณครูกาญจนาพาไปเราได้ดูไหมคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพาไป ได้ค่ะ
เอาละค่ะ อันนี้ใช่ไหมคะที่เป็นในส่วนของโล่รางวัล
ใช่โลอยู่ตรงนี้ค่ะ
อืม
สวยงาม
สวยงามมาก ดูมีความเป็นเอกลักษณ์ อันนี้ขอจับได้ไหมคะ
ได้ได้ค่ะเอาเอาลงมาได้
โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นของปีล่าสุดที่ได้มาเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็มีทั้งแบบระดับประถมศึกษา แล้วก็ระดับมัธยมศึกษานะคะ
คู่กันเลย
โอ้โห เรียกได้ว่าแบบ ปังมากคว้าไปเลย โรงเรียนเดียวเนาะ โรงเรียนบ้านเนินสุวรรณเป็นแบบโรงเรียนที่เราแบบ Amazing ด้วยที่ความที่มีโรงเรียนเนี่ยค่อนข้างเข้ามาแข่งขันกันเยอะเนาะทั่วประเทศแล้วก็มีโรงเรียนน้อยใหญ่กันเยอะ
ค่ะ
แล้วอีกอย่างก็คือเกมเราเป็นเกมออนไลน์ เกมออนไลน์เนี่ยแบบมันก็จะมีการแข่งขันกัน แล้วมันก็จะมีอุปสรรคด้านของอ่ะเครื่องมือด้วยหนึ่งความพร้อมด้วยหนึ่ง
ค่ะ
มีการเตรียมความพร้อมยังไงที่แบบเอาชนะคู่แข่งทั่วประเทศได้แบบ
เด็กๆเรามีพื้นฐานความเป็นเกมเมอร์อยู่ค่ะ
ใช่ อ่า
ทุกคนเล่นเกมพอมันเป็นกิจกรรมที่แบบต้องใช้เกมกิจกรรมอะไรเงี้ยมันก็แบบเร็วกดเร็วมากปุ๊บปุ๊บปุ๊บกดเร็วกว่าครูอีกค่ะ <laughs> แต่ว่าก็คือเด็กๆอ่ะเขาจะมี trick ของเขาก็คือตอนที่ดูคลิปเขาก็จะมีคนหนึ่งคอยจดโน้ตแล้วก็บอกข้อมูลเพื่อนว่าในคลิปที่ดูไปเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
อ่
อ
มีใครทำอะไ
า
ื
ร
ม
ก่อนที่เราจะมีกิจกรรมต่อไปเนาะอยากทราบ feeling ของครูนิดนึงค่ะที่ได้เข้ามาในโครงการแล้วได้ทำกิจกรรมกับเด็กๆเห็นภาพบรรยากาศทั้งหมดแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกวุ่นวายดีค่ะ <laughs> มีความวุ่นวายแบบเด็กๆเขาก็จะตื่นเต้นกับกิจกรรมอะไรเงี้ยแต่ว่ารู้สึกประทับใจที่เขาให้ความสนใจเพราะว่า
ค่ะ อือหือ
ถ้าอย่างแบบเราเรียนเฉยๆสมมุติว่ามันเป็นกิจกรรมที่แค่ให้เด็กมานั่งฟังพระเทศน์อะไรเงี้ยเขาก็จะไม่สนใจละเพราะว่าความเป็นเด็กเนาะเขาเขาต้องสนุกสนานอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยค่ะ
อือหือ ค่ะ ค่ะ ถือว่าเกมทำกิจกรรมลักษณะนี้ตอบโจทย์เด็กๆด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะ
ว้าว
เด็กๆชอบมากเลยค่ะ
ค่ะพูดถึงตรงนี้ค่ะคุณครูนอกจากมาลงพื้นที่ดูเด็กๆแล้วเนี่ยเรายังมีกิจกรรมที่พวกเราสองคนนะคะอยากจะทำกับทีมงานเป็นครูอาสาในการที่จะทำกิจกรรมจาก
ได้
Happy Land Happy Hour Online เปลี่ยนมาเป็น Happy Land Happy Hour on Tour ในวันนี้นะคะอยากจะขออนุญาตคุณครูไปทำกิจกรรมกับเด็กๆต่อ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณคุณครูมากเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
อีกสิบนาที พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วแต่หน้าแบบคือตอนนี้เอายอมรับว่าตื่นเต้นมากๆ
ซ้อมไปกี่รอบละ
แปดล้านรอบเลยค่ะ
พร้อมกี่คะแนน มีสิบ
ให้ร้อย
มีสิบ ให้แสนค่ะ
อู้
คือไม่สามารถขิงเขาได้เลยนะคะ
พร้อมมาก
คือถ้าบอกร้อยเขาก็จะไปแสนนี่ถ้าบอกล้านเขาคงไปแสนล้าน
รวมพลังกันหน่อยไหมเรารวมพลังกันหน่อยไหม
ได้รวมพลังกันหน่อยนะ
Let's go
ไปด้วยกัน
ยินดีต้อนรับน้องๆนะคะเข้าสู่ Happy Land Happy Hour on Tour
การที่เราได้มองแง่ดีของคนบางคน คือเราสมมติว่าเราเห็นเพื่อนคนนี้ทำดี เราก็มองเขาในแง่ดีว่าเอออย่างน้อยเขาก็ทำดีเขาเขาเขาก็เคยทำดีกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้องๆอาจจะสงสัยว่าอ้าวพี่คนที่ได้การ์ดเยอะที่สุดอ่ะก็ต้องได้ของรางวัลแบบเยอะๆสิถูกต้องไหมสิ่งที่เขาได้อะเขาได้อยู่แล้วก็คือการที่มีคนมาแสดงความรักกับเขาใช่ไหมก็คือสิ่งที่เขาได้รางวัลอยู่แล้วแต่ เราเนี่ยจะลืมไปว่าเรามีคนคนหนึ่งที่คนที่กล้าที่จะเขียนความดีของคนอื่นน่ะ คนเนี้ย เขาต้องใช้ความกล้าเขียนออกมาว่าแบบเฮ้ยคนนี้เป็นยังไงนี่คือสิ่งที่เรากำลังจะบอกนะคะว่า ทุกๆคนเราให้คุณค่าหมดทุกคนมีข้อดีของตัวเองอยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะหาข้อดีของคนอื่นเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหน
ตื่นเต้นมากพี่นุ่นเพราะว่าคือในหัวที่คิดอีกแบบหนึ่งแต่พอมาเจอสถานการณ์จริงอ้าวอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็แบบเอ๊ะจะทำยังไงดีอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
น้องๆอ่ะจอยกิจกรรมกับเราทุกอันเลยคือให้ทำอะไรก็ทำตบมือส่งเสียงแบบเฮ้ยพร้อม
สนุกเพราะว่าน้องๆอะค่ะเขาให้ความร่วมมือกับเราอ่ะดีมากนะคะอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นประสบการณ์ครั้งแรกของเราที่มา
อืม
on tour ด้วยเราก็เลยเห็นเวลาเรามาลงพื้นที่มันจะไม่เหมือนออนไลน์คือเราไม่รู้ความวุ่นวายด้านหลังเป็นยังไงแต่วันเนี้ยคือเราเห็นว่าเด็กเล็กกับเด็กโตอ่ะค่อนข้างต่างกันมากๆนะคะครั้งนี้ก็สนุกค่ะแล้วก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆกลับไปทำการบ้านต่อ
ถ้าเป็นฝนใช่ปะเติบโตในด้านของความคิด เด็กอะสมัยนี้เขาแบบโตไวมากอะไรเงี้ยทั้งแบบความคิดการแสดงออก พอเราโตขึ้นมาปุ๊บเราก็ลืม moment ของความเป็นเด็กนะช่วงนั้นอะพอได้กลับมาเห็นเด็กๆอะค่ะคือมันก็เลยเหมือนย้อนกลับที่ไปที่ตัวเองอะว่าแบบเออณตอนนั้นเราทำอะไรอยู่นะอะไรเงี้ย
นุ่นมองเป็นเรื่องของมุมมอง attitude ดีกว่า เพราะว่าวันนี้กิจกรรมที่เรามาทำอ่ะมันเป็นด้านของการจับดี บางทีเราเราโตขึ้นมา เราอาจจะลืมบาง moment เล็กๆเหล่านี้ ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันเราไป แต่พอเรากลับมาทำกิจกรรมกับน้องๆ ส่วนหนึ่งนะ ลึกๆอ่ะมัน remind ตัวเราด้วยว่าเฮ้ยจริงๆคนรอบข้างเราอ่ะมันจะมีบางคนที่เรารู้สึกแบบไม่โอเคกับเขา
อืม
แต่จริงๆอ่ะมันมีบางอย่างที่เขาอ่ะทำดีบางอย่างกับเราเหมือนกัน เราก็ต้องแบบปรับ
อืม
attitude เรากลับไปมองอีกมุมที่มันเป็นบวกมากขึ้นว่าคนเนี้ยเขามีดีอย่างไร เพื่อที่จะได้เห็นมุมมองดีๆ ซึ่งกันและกัน มันจะได้แบบเติบโตไปด้วยกันได้เลย
ถือว่าวันนี้ complete ไหมคะกับการแบบว่าโตไปด้วยกันในครั้งนี้
complete ค่ะ
พี
ครั้งหน้านะคะรายการ Let's Grow โตไปด้วยกันจะพาไปที่ไหนไปถ่ายทำอะไรนะคะ
Let's grow โตไปด้วยกัน
เดี๋ยวเราไว้ติดตามครั้งถัดไปด้วยกัน
สำหรับวันนี้นะคะขอตัวลาไปแล้วค่ะ
ไหนทำท่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Let's go โตไปด้วยกัน
Let's go เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติน้ำตก ขอใหม่